ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 51 หมู่ 9 ตำบลบ้านโตก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปรัชญาการศึกษา การศึกษาพัฒนาคนพิการได้ คำขวัญ ขยันบำบัด ฝึกหัดทักษะ พลานามัยสมบูรณ์ อัตลักษณ์ ยิ้มได้ ใจอาสา กล้าแสดงออก เอกลักษณ์ เน้นบริการ สานสัมพันธ์เครือข่าย สีประจำศูนย์ คือ สีชมพูขาว วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2570 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน บริหารงานโดย ดร.บุรินทร์ สาลีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวชมพู ภูศรีนวล รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 85 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 370 คน มีพื้นที่ให้บริการ 13 หน่วยบริการ แยกออกเป็น 11 อำเภอ 1 ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก และ 1 ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ โดยศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ได้เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ดำเนินการภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการมีดังนี้ 1. เพื่อให้เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง 2. เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต ให้กับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล 3. ส่งเสริมการศึกษาและการฝึกอาชีพ ตามสภาพความเจ็บป่วยและความสนใจ โดยศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่ภายในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ อาคารธรรมรักษา ชั้น 3 หอผู้ป่วยกุมารเวชกรรม ภายใต้การบริหารงานโดย นายแพทย์นพดล พิษณุวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ นายบุรินทร์ สาลีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ แพทย์หญิงอรวรรณ จีระชาญชัย หัวหน้ากลุ่มงานกุมารเวชกรรม และนางสุรัตน์ สินภูมิพานุรักษ์ หัวหน้าหอผู้ป่วยกุมารเวชกรรม โดยมีครูประจำศูนย์การเรียนทั้งหมดจำนวน 3 คน 1. นางสาววรยา คำมุงคุณ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 2. นางสาวสมรักษ์ทองดี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และ 3. นางสาวพัชรากองเงิน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยใช้นวัตกรรม บ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล บ้าน กำกับติดตามให้คำแนะนำและคำปรึกษา หรือการเยี่ยมบ้านผู้เรียน โรงเรียน โดยศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ให้บริการด้านการศึกษา ประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาต้นสังกัด จัดหาสื่อ อุปกรณ์ ที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนที่มารับบริการ โรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับครูศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ประสานความร่วมมือกับศูนย์การเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอน ติดตามผลการเรียนของนักเรียน ให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงพยาบาลให้บริการด้านการแพทย์ ให้คำแนะนำ ปรึกษาในด้านการแพทย์ ประสานความร่วมมือในการให้บริการร่วมกับเครือข่าย โดยให้บริการผู้เรียนอายุระหว่าง 3-15 ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งรูปแบบการให้บริการแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ การให้บริการผู้เรียนตามเตียง และการให้บริการผู้เรียนที่ห้องศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ การจำแนกประเภทความเจ็บป่วย แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มเด็กเจ็บป่วยโรคเรื้อรัง หมายถึง เด็กที่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง หรือมีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรัง ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ หรือต้องใช้เวลาในการรักษานานและต่อเนื่อง เช่น โรคไต โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคทาลัสซีเมีย 2. กลุ่มเด็กเจ็บป่วยโรคทั่วไป หมายถึง เด็กที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ สามารถรักษาให้หายได้ หรือมาพักรักษาตัวในระยะเวลาสั้นๆ เช่น ไข้หวัด ท้องเสีย อาเจียน การให้บริการทางการศึกษาของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ มีการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนที่มารับบริการ แบ่งออกเป็น 8 กลุ่มวิชา ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา การงานอาชีพ สุขศึกษา และศิลปะ โดยมีการบูรณาการเกมการศึกษา กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมฝึกอาชีพ และบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้กับผู้เรียนที่มารับบริการ ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับระดับชั้นของนักเรียนเป็นรายบุคคล สอดคล้องกับแผนการรักษาทางการแพทย์ โดยคำนึงถึงสุขภาพความเจ็บป่วยของผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ เช่นวันเด็กแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ วันลอยกระทง วันคริสต์มาส วันปีใหม่ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับเด็กเจ็บป่วยในวัยเรียน ได้มีโอกาสรับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมที่สอดคล้องตามความสนใจของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น